พอแล้ว เย้ เก่งมาก
YimYam TV.
คลิปนี้แม่ปุ๋ยจะฝึกซีซี่เลม่อนนะคะกระโดดข้ามสิ่งกีดขวางข้างหลังตรงนี้เลยนะคะนี่เลยมันจะมีตั้งแต่เตี้ย สูงขึ้นมาแล้วก็สูงที่สุดนะคะพร้อมยังซีซี่ เก่งมากเก่ง เอาละซีซี่ซีซี่ก่อนนะ ซีซี่ พร้อมนะซีซี่กระโดด มาซีซี่เร็วซีซี่เร็ว เย้ เก่งมาก อ่ะ กระโดดซีซี่กระโดด ซีซี่กระโดด ซีซี่กระโดดเลมอนกระโดดมา เลมอนกระโดดมา เร็ว เลมอนกระโดดเลมอน ซีซี่ ซีซี่ ว้ายอ้อมา อ่ะสุดท้าย มา เร็ว ไม่กระโดดแต่ลอดแทน เลมอนมา เลมอน เลมอน ไม่ยอมเล่นเกมนี้เลยแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่ปุ๋ยนะคะมีตัวช่วย นี่ไง ซีซี่เลมอน มาแล้ว มาแล้ว อ่านั่งก่อนนั่ง กระโดดนะ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งแป๊บนึง เอานะนี่นะไม่กระโดดนะ กระโดดนะ กระโดดนะ ซีซี่ เก่งมากไอ้ นั่งคอยเลมอนเลมอน ไม่ไม่ เก่งมากอ่ะต่อไปนะ กระโดด ใครกระโดดได้กินขนม ไม่ได้ เลมอน ต้องไปใหม่เลมอนอ้อมซีซี่มา ซีซี่มา ซีซี่เอาไว้ไม่ได้ นะ อ้อมมา อ่ะ เป็นกำลังใจให้นิดนึง อ่ะไปมาใหม่ ได้ ข้ามมา
มาสิมา
เลมอน เลมอนไปอยู่ฝั่งโน้น นี่ อ้อมมา มาเร็ว มาเร็วไม่ได้ เดี๋ยวเราเปลี่ยนแผนใหม่ค่ะ เดี๋ยวแม่ปุ๋ยนะคะจะพาซีซี่กระโดดพร้อมกับแม่ปุ๋ยเลยซีซี่พร้อมนะ พร้อมนะ ไปนะลุยนะ หนึ่ง สองสามมาซีซี่มาซีซี่มาแล้ว เก่งมากมาแล้วเก่งมากซีซี่อีกอันนึง ไม่เอา เดี๋ยวเราลองมาอีกรอบนะคะเดินมาเร็วมาเร็วมาเร็วเร็วมาเร็ว ไม่เอาไม่ได้ โอเคเดี๋ยวเราลองเลมอนบ้างนะคะ ต่อไปเลมอนบ้างนะคะเลมอนพร้อมนะ พร้อมนะ เก่งมาก พร้อมนะหนึ่งสองสามมาม่อนมา ม่อนมาเร็วม่อนมา ม่อนมาม่อนมา ไม่ได้ พร้อมนะ พร้อมนะเลมอนไปเร็วม่อนมา ม่อนมา ม่อนมา ม่อน ทั้งสองตัวไม่ยอมลอดความสูงระดับนี้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะฝึกความสูงระดับนี้กันนะคะ อ่ะพักเหนื่อยก่อนน้ำแข็งชื่นใจจ้า ทำไมต้องแย่งกันด้วยอ่ะนี่ไงก็สองอันนี่ไง ให้อ่ะ น้ำแข็งชื่นใจก่อนเย็นๆชื่นใจ กักเออเอาหล่นเอาไหมเอาไหม อ่ะเอ้ยหล่น ซิซิ ซิซิ เอ้ยหล่น เลมอนเราต้องสู้นะมา มอน มอน เราต้องสู้นะ สู้ไป ตรงนู้นนะ หนึ่ง สองสามมาเร็ว มาเร็ว มาเร็ว ไม่ได้เดี๋ยวเอาอีกรอบนึงเอานะมอนพร้อมนะไปไปเร็วเร็วเร็ว ไม่ได้ เร็ว เร็วเร็วเร็ว ไม่ได้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเปลี่ยนซีซี่บ้างนะคะ พร้อมนะพร้อมนะ ไป เอานะหนึ่ง สองสามมาเร็ว มาเร็ว เย้ เก่งมาก เดี๋ยวอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งไปไปเร็วเร็ว ไม่ได้ สรุปแล้วนะคะ จริงๆอ่ะเขาก็กระโดดได้นะคะแต่เขาคงมันจะยากอะเนาะใช่ไหม มันน่าจะยากสำหรับเขานะคะเดี๋ยวยังไงนะ แม่ปุ๋ยจะลองไปฝึกก่อนถ้าซีซี่กับเลมอนอ่ะเขาข้ามได้นะคะแม่ปุ๋ยก็จะมาถ่ายคลิปให้ทุกคนดูอีกรอบนะคะ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวซีซี่กับเลมอนขอตัวลาไปก่อนนะคะซีซี่ bye bye นั่นไปนู่นละได้ยินเสียงคนได้ยินเสียงตัวอื่น bye bye ค่ะ